มันจะมีคุณภาพต่ำ
อืม โทรศัพท์คือแตก
โปรตีนประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แค่นั้นครับ
อ่า
ก็ให้กินแค่ว่า ช่วยย่อยอาหาร
อืม
เกี่ยวเรื่องไปเพราะว่ามันมีอาหารหยาบเกี่ยวเรื่องเนาะ บางที่นี่ถ้าเฮามาเฮ็ดวิธี ปรุงแต่งเฮ็ดฟางปรุงแต่งฟางหมัก ยูเรียหรือว่าฟางหมักยีสต์นี่ มันจะเพิ่มโปรตีนขึ้นอีกได้สามเท่า ซ้ำหยาสดเลย คุณภาพนี่ซ้ำหยาสดเลยครับซ้ำกินหยาสดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
กี่วันกินได้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมือครับ
กินก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับท้องอืดกินได้
ใน Google ไม่มีอะทำแล้ว
ก็คือตัวนี้ปุ๊บอุปกรณ์นะครับ
ยี่สิบ
อื
อุปกรณ์เขามีมีผ่า
ม แสดงว่า
ผ่าตัวนี้ไว้สำหรับปูผ่าเป็นผ่ายางหรือผ่าอย่างใดคือว่า
เธอ แสดงว่าพวกเขาต้องท่าให้น้ำหมักมันเนี่ย
น้ำมันซึมออก นะครับ สองปุ๋ยยูเรีย อันนี้คือปุ๋ยยูเรีย
ซึม
ทำงานก่อน
อืม
ยูนี่ผมคิด ฟางหนึ่งร้อยกิโลกรัม หกก้อนนี่ประมาณร้อยร้อยกิโล ใส่ยูเรียห้ากิโล วิธีการก็คืออันดับแรก จะเข้ามาละลายก่อน จากจากน้ำตาลใส่ยูเรียห้ากิโล จากน้ำตาลห้ากิโลคือกันเอาง่ายๆอย่างละหา
ยูเรียหาการน้ำตาลหาบ่ครับ
แมนยูเรียหากับน้ำตาลหา
อืม
น้ำนี่ซ้ำกันกับเปี้ยง
ร้อยโล
น้ำร้อยโลครับ อันดับแรกเขากับยูเรียนี่เวลาเข้ามาละลายน้ำนี่ เขาต้องมันละลายใส่ปริมาณหน่อยก่อนเพราะว่ามันละลายยาก
อ่าควรยากแน่กับน้ำหลาย
มันจีกวนยากครับ
ครับ
กับนี่แหละใช้ถังนี่เขาที่ลงไปกับไปกวนให้มันเข้ากันก่อน กากน้ำตาลที่กัน กลับมาผสมแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเขาจะไปเทลงถังไง ประมาณร้อยโลมาล่ะ เครื่องผสมแล้วโล ยีสต์ ตัวยีสต์นี่ตัวหนึ่งก็สามารถใช้น้ำกันได้บักใช้น้ำกัน ใส่ขีดหนึ่ง
วิตขีดหนึ่ง
แมน
ขีดต่อนี่ร้อยโล
แมนครับ
โอเคหนึ่งขีด
อันนี้ได้หาร้อยโลนี่ถุงนี่ถุงนี้ได้หาร้อยโลวิธีการบูมยีสต์
อ๋อ
แต่เฮามันจะมีมันจะมีมันจะมีน้ำตาลทรายแดงนำ มาบูม
อืม
น้ำน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนี่ สามขีดประมาณสามขีด เป็นเป็นเป็นอาหารเลี้ยงเลี้ยงยีสต์ เฮากับเทมาเฮามาเฮามาผสมแบบนี้ครับ พ่นไปเรื่อยประมาณจะสิบนาที สิบถึงสิบห้านาทีให้มันเป็นฟอง ไอ้ไข่กินต้นปาดอ่ะ
อืม
อันนั้นคือมันตื่นแล้วตอนนี้มันหลับอยู่ตอนนี้มันนอนหลับอยู่ตอนนี้ ต้องมาบูมพ่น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 ให้มัน
มันเป็นฟองขึ้นมา
เป็นฟองขึ้นครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ร่วมกันเอามาหด มาหด กับหดมันเหมือนกันแล้วครับแล้วก็เข้ากับปีไว้ ลองเลยปะได้ปะ
เอาเลยเนาะ
อืม
ไหน
ให้เพิ่นหมักไว้ให้กินโลดหั้นน่ะ
บอกไว้ก็จะนับกันทัน
ท่านบ่
อ่าอัดนั่นเด้อ อัดวิดีโอน้ำเดียว
หัวหน้า
เป็นอัด
หัวหน้า
มันจะได้
วิดีโอนะครับ
ไอ้
ย้อนเบิ่ง
อืม
ยูเรียนี่เขาว่า ไม่เป็นไอ้
ตามตกครั้ง
อันตรายกับพวกแม่วัวแม่พันธุ์
คือการหมักนะครับ
เห็นเขาว่า
ยูเรียนี่ถ้าเฮาหมักแล้วยี่สิบเอ็ดมื้อ แล้วเออรู้หาลืมบอกนะหมักแล้วยี่สิบเอ็ดมื้อถึงเอาไปใส่ ถามว่า หลังหน่อยกว่านั้น ได้บ่ บ่ได้การหมักยูเรียต้องหมักยี่สิบเอ็ดมื้อเพราะว่าปฏิกิริยา ยูเรียตัวเนี้ยนะยูเรียกับน้ำตาลตัวนี้มันจะเป็นอาหารกับยีสต์นี่มันจะเป็นอาหารมากให้ ในเครื่องนี่ ยูเรียตัวนี้ก็จะไปย่อยสลายไหม
อืม
จากโปรตีนที่มันเพิ่มขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นจากตัวนี้แหละ ยูเรียนี่ปฏิกิริยามันเป็นจุลินทรีย์ พอมันเป็นจุลินทรีย์แล้ว จุลินทรีย์ที่มีจากปฏิกิริยาตัวนี้ มาเฮ็ดปฏิกิริยากับเครื่อง
มันย่อยสลาย
มันย่อยสลาย มันจะตายวันที่นี่เมื่อจุลินทรีย์ตาย นี่แหละ จุลินทรีย์ที่มันตายแล้วนี่แหละที่มันเป็นโปรตีน
ต้องให้ให้ครบ
ครบ
อายุ
ครับครบยี่สิบเอ็ดมื้อ
เออว่าตั้งข้องกันที่ไหน
ได้หมดครับซึ่งยี่สิบเอ็ดมื้อเราคือปริมาณนี่ห้ามเกิน ยูเรียร้อยกิโล ฟางร้อยกิโลยูเรียห้ามเกินห้ากิโล ถ้าเกินนั้นอันตราย
หัวหน้าผมบ่ทันอันน้ำน้ำจักลิตรก่อน
น้ำร้อยหนึ่งครับน้ำร้อยลิตร
น้ำ